โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยกันอยู่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers ก็ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 เมื่อวานนี้เป็นวันศุกร์วันที่6วันศุกร์ประมาณเวลา 4 โมงก็ได้เพิ่มโอกาสจับคู่เป็น เอริสกับล็อกซี่มานะ ใครที่ยังไม่มี2ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาเปิดกันได้แล้วในวันที่ 8 ในวัน อาทิตย์ที่ 8 นี้เวลา 4 โมงจนถึงวันที่ 11 นะ ก็จะเป็นลูเดียสจับคู่กับลุยเจิด มันอ่านว่ายังไงกันแน่ลุยเจิดลุยเจิด สักชื่อแหละทุกคนสักชื่อนะ <laughs> ก็ วันนี้ผมก็จะมาเปิดเพิ่มโอกาสจับคู่ระหว่างเอริสกับล็อกซี่นะ ก็ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน มันจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากเลยทุกคน โอเคผมก็จะทำการเปิด600 รูบี้แล้วกัน 2 ครั้งเนาะ มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มา ไม่ได้นับด้วยเมื่อกี้นี้กี่รอบก็ไม่รู้ มาพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าผมเป็นแผลที่ลิ้นนะพอดีเราตอนรับประทานข้าวแล้ว กัดไปโดนลิ้น <laughs> ยังไม่หายอักเสบเลยเนี่ยทุกคนตอนนี้ โอเคตัวแรกก็เป็นบาวหัวขโมย โอ้ยประยุทธ์ บาวประยุทธ์บาวเฮีย แล้วก็โอ้ ตัวนี้ เอาไว้เก็บไปใส่โพไซดอนได้นะ ฮันนักล่าฆ่า ฮันนักโอ้นักกะลาสีเรือ ตอนนั้นไงมาแล้วล็อกซี่ โอ้ พูดติดขัดไปเลยผม แหมหัวแดงๆมาแล้วก็ดีใจ ไอ้ตัวนี้เป็นธาตุน้ำอีกแล้วอะทุกคน แย่ว่ะ พวกประกาศมีจริงวะเนี่ย พวกประกาศมีจริงอะเป้า มีจริงอะเป้า มีจริงหรือเปล่า โอ้ตัวแรกเป็นนักเวท เจมอีกแล้วเจม2ตัวเลยบาวพเนจร เอ็ดเวิร์ดบิน ผ้าคลุมเดนิสแตงโมโอ้โหโอ้โห เกลือว่ะ เกลือแล้วทุกคน เกลือแล้วว่ะ มาดูตัวที่ได้มาหน่อยแล้วกัน ตัวที่สามารถใช้งานได้ มินนี่เนี่ยตัวหนึ่งละ เดี๋ยวผมดูลูกแมวแป๊บนึงนะทุกคน มาตัวที่พอใช้งานได้อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นโทนี่กองเชียร์ ไม่มีแล้วหมดแล้วที่เหลือคือย่อย อย่างเจมตัวนี้ก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นิดนึง อันนี้ตัวเกลือนะอย่าไปสนใจมันเลย ไปไม่มีอะไรเลยเกมนี้ หมดแล้วจบสิ้นความหวังนั่งน้ำตาลิน ก็ ไอดีนี้ผม คิดว่าผมจะพอแค่นี้ถ้าใครอยากได้หรืออยากให้แจกก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะทุกคนว่าอยากให้แจก ก็เดี๋ยว คือผมไม่เล่นต่อแล้วอะยังไงก็คงต้องแจกแล้วแหละ เพราะว่ามันก็หมดอนาคตกับ ID นี้เหลือเกิน <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าใครอยากให้แจกก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทุกคน แล้วก็ สำหรับคนที่อยากได้ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านว่า จะมานั่งหาอ่านแล้วก็สุ่มคนที่จะได้รับ ID นี้ไปนะ ก็ ID นี้ก็จะมีตัวประมาณนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน มีกบตาม2ตัว อันนี้ก็ใช้ได้อะนี่ใช้ได้ อันนี้ก็พอใช้ได้นะ มีตัวการบินให้ด้วยมีกบแดงอีก4ตัว ก็ไปหาเก็บของแล้วก็ปั้นได้เลยนะ รีเจิร์ด ประมาณนี้ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย